สุดยอดครูบนดอยที่ทำให้นักเรียนทั้งโรงเรียน พูดภาษาอังกฤษได้เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ ครูอนุวัฒน์นะคะ คุณครูที่มอบโอกาสสร้างชีวิตใหม่ให้กับเด็กดอย หลังจากที่ครูอนุวัฒน์เรียนจบนะคะ ครูอนุวัฒน์จึงเดินทางด้วยระยะทางกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตรนะคะ ขึ้นสู่พื้นที่บนดอยในจังหวัดเชียงราย ด้วยความรู้สึกว่าเด็กๆที่อยู่บนดอย ก็คงมีชีวิตที่ยากลำบาก และต้องการโอกาสไม่ต่างจากตัวเขาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ครูอนุวัฒน์นะคะเขามีเทคนิคในการสอนภาษาอังกฤษที่ไม่เหมือนใครโดยเน้นการใช้สิ่งของที่อยู่รอบตัวมาเปลี่ยนเป็นสื่อการสอนที่ทรงพลัง เด็กๆสนิทสนมและรักคุณครูคนนี้แถมยังมีคำติดปากว่า Teacher วัดนะคะ แทนที่จะใช้ภาษาที่ร่ำเรียนมาไปกับการแสวงหาความมั่งคั่ง ในโลกแห่งการทำงานนะคะ ครูอนุวัฒน์กลับมีความฝันอยากเห็นเด็กๆ สามารถใช้ภาษาอังกฤษเป็นเครื่องมือในการพาตัวเองออกไปเปิดโลกกว้าง พัฒนาไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น เหมือนที่เขาเคยได้รับโอกาสนี้มาก่อน สุดยอดไปเลยค่ะ คุณครูคนนี้ถือเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องห้อยกระแสของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ